เดาไหมอันนี้เท่าไหร่ 8-9 หมื่นอะ
100,000อะ
120,000
15,590 บาท
ราคาดีมาก
ที่เดียวครบจบทุกอย่างจริง
ที่ท่านได้เห็นไปเมื่อครู่นั้นคือแบบ3มิติของบ้านพี่นะครับผมและในเวลาที่ขนานกันไปก็มีบ้านอีกหลังที่สร้างพร้อมกันครับแปะและนั่นก็คือบ้านของพี่คัทครับ
บ้านคุณสองคนนี่อารมณ์เหมือนคนทะเลาะกันนะคนหนึ่งปลูกซะดำเลยคนหนึ่งปลูกซะขาวถามเรื่องหนึ่งก่อนเลยอยากรู้ปลูกมาบ้านมานานเท่าไหร่ละ
2 ปีกว่าแล้วครับผมบอกท่านผู้ดูก่อนปกติบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเขาจะสร้างกันประมาณ1 ปีแต่ผมเนี่ยเนื่องจากว่างบประมาณน้อยเวลาจะสร้างเวลาจะอะไรเนี่ยผมจะเอาเวลาไปเทรดคือการที่คุณสร้างบ้านได้เร็วเนี่ยเพราะว่าคุณเหมือนแบบเฮ้ยเอาช่างทีมนี้เข้าเว้ยทีมนี้อีกทีมนึงสร้างพร้อมกันในบ้านของคุณจะมีช่างอยู่ทำงานพร้อมกันในประมาณ10 คนขึ้นไปบ้านผมมีอยู่ด้วยกัน3 คน ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเพราะส่วนหนึ่งคือผมแ
แก้บ้าน
ก้ผ้าอยู่ในบ้าน
คือเวลาเราทำบ้านเนี่ยถ้าเกิดเรายิ่งทำเร็วเนี่ยบางทีเราไม่ได้ดูราคาหลายๆที่สมมุติเราซื้อไฟเนี่ยเราบอกบริษัท A สั่งซื้อปุ๊บราคามาเลยเขาจะยังไม่ลดแต่ถ้าเกิดเรามาที่บุญถาวร Lighting Center ก่อนเราจะได้เปรียบเทียบกับราคากลางที่เป็นมาตรฐาน
ที่เดียวจบจริงๆนะครับไม่ว่าคุณจะแบบหมดกำลังใจท้อแท้ใจไม่ว่าคุณจะหมดไฟให้คุณมาที่นี่
ทำไม
ทำไม
เพราะที่นี่เขาขายไฟ ได้ไหมพี่
กูว่ามึงไม่ใช่ทางนี้กูว่ามึงเล่นทางซึมๆเหมือนมึงนี่ว่ะ
เมื่อคืนมันเพิ่งดูบริษัทฮามาคนเราเวลามันเสพงานอะไรมันก็จะอยากเล่นทางนั้น
เล่นใหม่เอาแบบทางคุณเลย
พวกพี่เห็นว่าที่นี่มีขายทุกอย่างใช่ไหม
ครับผม
มีครบทุกอย่างจริงๆไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ท้อถอยนะครับท้อแท้ใจหมดกำลังใจหมดไฟนะครับให้มาที่นี่นะครับผม
เพราะว่าที่นี่
เขาขายไฟครับพี่
มึงเล่นเหมือนเดิมไปเดี๋ยวทางพี่ตั๊กบริบูรณ์เดี๋ยวกูเล่นเอง
เขามีขายไฟจริงแล้วเขามีมากกว่า 10,000 รายการเพราะฉะนั้นพูดถูก
คุณ ยังไงทำได้ดีแล้ว
ดังนั้นก็เลยอยากจะบอกสั้นๆเลยว่าบุญถาวรเขาเรียกว่าเป็นศูนย์รวมอาณาจักรโคมไฟตกแต่งและอุปกรณ์แสงสว่างครบวงจร
หลายๆท่านไม่ทราบอาจจะคิดว่ามีแค่แบบสุขภัณฑ์กระเบื้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เขามี Lighting Center ของเขาด้วยคือถ้าคุณสร้างบ้านสักหลังอ่ะผมว่าที่เดียวจบนะ
แต่ search หน่อยนะว่าบุญถาวร Lighting Center อย่างวันนี้เราอยู่กันที่ถนนรัชดาที่เนี่ยเขาจะเป็นตึกแยกเดี่ยวมาเลยเดี๋ยวนี้เข้าไปดูข้างในดีกว่า
ครับผม
ไป
ไป พูดถึงการซื้อไฟบ้านก็ต้องคิดถึงการซื้อหลอดไฟก่อน
ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยผมซื้อไฟเข้าบ้านสถาปนิกเนี่ยบอกว่าเนี่ยพี่ผมดูไฟทั้งบ้านพี่แล้วเนี่ยนี่ครับใบเสร็จลองทายดีกว่าว่าบ้านหนึ่งหลังผมเนี่ย1ห้องนอน1ห้องนั่งเล่น1ครัวควรจะเสียค่าไฟเท่าไหร่
พื้นที่ใช้สอยกี่ตารางเมตร
ประมาณ100นิดๆ100กว่า
50,000
100,000
ปรากฏบิลมา 180,000 บาทแต่ผมยังไม่ซื้อราคานั้นเพราะผมมาเช็คที่บุญถาวร Lighting Center ก่อนปรากฏว่าพอซื้อจริงๆแล้วตกลงอยู่ประมาณแค่ 120,000เอามาถึงตรงจุดที่น่าสนใจละนี่คือแลมตัน
หายไป 60,000 เลยนะ
LED Vintage นะครับซึ่ง
ของเขาเยอะจริงๆผมกำลังแบบศึกษาอยู่
คือเราอะสามคนอะถ่ายรายการไอเนี่ยอย่าใช้ซื้อหลอดไฟกลับบ้าน
อันนี้เอาจริงอันนี้เอาจริง
อันนี้มันดูแบบดูก็เลยว่ามันไม่เอาแล้ว
กูสาวกลัวว่าตรงนั้นเดี๋ยวคนเยอะเดี๋ยวมันจะบังกันหรือเปล่ากูก็หลบมาตรงนี้
นี่ผมหลบนี่เลย
บังกล้องเลย
ที่ข้างในเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
แบบที่ผมชอบเลย
เวลาคุณซื้อหลอดไฟเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าขั้วไฟคุณคืออะไรถ้าเกิดคุณไม่รู้เนี่ยตรงด้านหลังก็จะมีเขียนเลยตรงนี้หลอดเกลียว E27 นอกจากไฟอย่างเงี้ยที่สวยๆแล้วเขาบอกว่ายังมีไฟแปลกๆเยอะเลยเดี๋ยวเราถาม staff ที่นี่ดีกว่าเพิ่มเติมรบกวนได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เห็นบอกที่นี่มีหลอดไฟแบบน่าสนใจด้วยแปลกๆ
ที่แปลกๆก็จะแนววินเทจนะคะก็หลอดที่จะโชว์ไส้แบบนี้ค่ะโชว์เปลือยแบบเหมาะสำหรับพวกแต่งไฟสไตล์ loft ที่ต้องการจะโชว์ไฟอะค่ะแล้วก็จะมีตัวหลอดไฟที่ไล่ยุงใส่นี่แหละค่ะ
นี่คือหลอดไฟไล่ยุงจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะความสว่างของตัวแสงไฟอะค่ะทำให้ยุงอะไม่เข้าใกล้บริเวณนั้นมีทั้งสีขาวแล้วก็สีเหลืองค่ะก็คือลูกค้ากดเปลี่ยนสวิตช์ไฟได้เลยเป็นไฟบ้านค่ะ
อ๋อนี่คือหลอดไฟอัจฉริยะสามารถกดไล่ยุงแล้วก็เรียกยุงได้ถูกไหมฮะสมมติเรามีเพื่อนบ้านมาแล้วเราไม่ชอบเราเปลี่ยนเป็นสีขาวคือเรียกยุงมามากัดมาหน่อยมากัดมาหน่อย
และนี้ครับ
ตัวนี้เป็นตัว3 step ค่ะ3แสงใน1หลอดนั่นก็คือมีแสงขาว cool white แล้วก็จะเป็น warm white ค่ะ
ผมว่าเหมาะกับบ้านที่ใช้พื้นที่ร่วมกันเยอะ
พี่ครับผมเสนออย่างหนึ่งคืออย่างผมเวลาทำงานแบบพวกไลฟ์บางทีเราต้องการไฟที่แตกต่างกันตามสถานการณ์ผมว่าไอ้พวกนี้ช่วยได้บางทีแบบวันนี้เราอยากได้หน้าขาวๆหน่อยก็เปิดเป็นไฟขาว
แล้วทำไมคุณอยากหน้าขาวคุณไม่ทาแป้งเอาล่ะ
นั่นสินะ
ผมว่าคนอยากดูคุณ stream แบบทาแป้งมากกว่านะ
ขาวๆเลยแบบเป็นพี่โหน่งเลย
ทาไปเลย
ตัวนี้ค่ะก็เป็น motion sensor ค่ะคุณลูกค้าเดินผ่านแล้วมันก็จะติดเองค่ะโดยอัตโนมัติค่ะเวลาไม่มีคนอยู่ก็จะปิดเองค่ะตัวนี้ก็คือเป็นตัวหลอด LED light sensor ค่ะกลางคืนก็คือจะติดเองค่ะส่วนกลางวันก็จะดับอัตโนมัติเป็นเซนเซอร์จากแสงค่ะก็คือถ้าไม่มีแสงสว่างปุ๊บก็จะเปิดเองค่ะอัตโนมัติ
เอาใส่มาหมด
ใส่มาครับใส่มา
อันนี้เป็นแบบไฟเพดานในบ้านแล้วคือผมชอบไฟแบบนี้ตั้งแต่ดู Dark Knight มั้งนึกถึงถ้ำค้างคาวของพระเอกอะที่เปิดไฟปั้งแล้วมัน ขาวหมดเลยนั่นนะ
พวกหลอดอย่างนี้แพงไหมครับแบบ panel หนึ่งประมาณเท่าไหร่
ตัว panel หนึ่งก็เริ่มต้นอยู่ที่999 บาท
เอาไม่
ค่ะแล้วแต่แบรนด์ค่ะ
เฮ้ยแบทแมนแม่งประหยัดเงินว่ะเป็นคนฉลาดใช้เหมือนกันนะผมว่าแบทแมนอะมาเดินบุญถาวร
ใช่ไหม
ใช่ไหม
อ๋อจริงๆแล้วบรูซถาวร นี่ชัดเลยนี่คือแรงบันดาลใจจากถ้ำค้างคาวแน่นอน
เป็นค้างคาวห้อยหัวที่ทำท่านี้อยู่ไง
ใช่อันนี้คือโคมที่อยากได้เอาไว้บนโต๊ะกินข้าวเลยเพราะว่าบ้านเป็นแบบมินิมอลอ่ะ
ตรงนี้เป็นของ Max Light พี่โค้ดเป็นแบรนด์ของคุณถาวรเองถูกไหม
ใช่ค่ะทางบุญถาวรนำเข้ามาเองค่ะเป็นแบรนด์ Max Light ค่ะ
คือมาที่นี่ไม่ได้มีแค่ Philips L&E นะครับ Lamptan Eve Panasonic แค่นั้นนะฮะมี Max Light ด้วยซึ่งราคาเนี่ยดีมากคุณดูก่อนราคาอย่างเงี้ย E27 5 วัตต์65 บาทอย่างเงี้ย
แล้วข้อดีคือถ้าคุณซื้อหลอดไฟ Max Light เนี่ยมันเป็นของบุญถาวรใช่ไหมการการันตีการประกันอะไรมันก็ดีกว่าสินค้าคุณภาพเนี่ยเขารับประกันแน่นอน
ตัวนี้ก็ของ Max Light เหมือนกัน
นี่ของ Max Light Max Light ก็มีแบบที่เป็นสวยด้วย
ใช่ค่ะ
ผมลองแตะดูเย็นเลยพี่โค้ดเอามือมาจับดูลองจับดู
จริงเหรอเอ้ยเย็นเลย
มีส่วนลดด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่จริงๆแล้วถ้าคุณดูป้ายทุกอันเนี่ยเขาแปะเขามีลดราคาตลอดทุกอันลดสูงสุดถึง 40% เลยนะ Eddy
ถูกเลยอันนี้
ตุลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับจะได้ซื้อก่อนซื้อวันนี้เลยมั้ง
เอาจริงๆ นะถ้าผมเป็นพี่รับเหมาผมก็มาที่นี่นะคุณภาพได้ราคาดีอะ
นี่มีไฟแบบไฟสวนบ้างไหมครับ
มีค่ะก็จะเป็นด้านโซนนู้นค่ะ
มาถึงไฟสวนบ้างเยอะมากเลย
แถวๆนี้สวยหมดเลย
เฮ้ยอันนี้อันที่เป็นไม้อะสวย
ตัวนี้เป็นไฟสนาม LED ของ Max Light ค่ะ
คือสมมุติว่าเอาไว้เป็นแบบป้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ
พวกนี้จะเป็นไฟหัวเสา
อ่ะอันนี้แพงแล้วครับท่านผู้ชม
แสดงว่าบุญถาวร Lighting Center เนี่ยมีทุกอย่างจริงๆคุณอยากได้ของถูกคุ้มค่ามีคุณอยากได้แบบแพงๆหรูๆก็มีทุกคนเดี๋ยวก่อนอันนี้ 3,179 บาทต้องบอกก่อนว่าไฟสนามรุ่นนี้ราคาเต็มเกือบ 6,000
และที่เจ๋งคือเนี่ย
อันนี้เจ๋งเลย
หลอดไฟแบบเปลวไฟอ่ะ
นี่คือเป็นแบบโซลาร์เซลล์หรอครับ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นโคมถนนโซลาร์เซลล์ค่ะ
เขาบอกว่าอันนี้ไม่ต้องจ่ายค่าไฟเพิ่มไม่ต้องเดินสายไฟใหม่
ช่วงต่อไปเป็นการพาทัวร์ยุโรปนะครับตอนนี้พี่แนทกับพี่คัทนะครับอยู่ที่สวิตนะครับซึ่งใกล้ๆกับสวิตนั้นก็จะเป็นที่ตั้งของกรุงปรากนะครับ
วินเนอร์ คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้สวิตอะสมัยก่อนเราเด็กๆมีไม่เกิน2แบบอะแล้วนี่เดี๋ยวนี้มันต้องแบบนี้เว้ย ผมว่าตอนนี้ถึงจุดที่แบบเราต้องทำปลั๊กแบบนี้อันนี้ไปแล้วนะเว้ย
ผมว่าผมไปซื้อที่นี่เพราะว่าตอนนี้สถาปนิกที่บ้านสั่งซื้ออยู่ให้ซื้อสวิตช์ไฟแล้วก็ปลั๊กไฟที่เป็นสีดำ
ผมจะบอกคนดูดูหน้าพี่เอ็ดนิดนึงนะครับนี่คือหน้าของคนที่กำลังจะซื้อของจริงๆเพราะมันสวยแล้วมันถูกด้วย Eddy
พอละเราออกจากยุโรปหน่อยไปฝั่งเอเชียบ้าง
ไปดูอะไร
ปักกิ่ง
โซนนี้คือโซนของใครครับ
ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Max Light Selected ค่ะก็จะมีพวกดาวไลท์แล้วก็ track light ค่ะ
ไอ้ดาวไลท์คือพวกแบบว่ายิงไปแบบตรงๆลงมาหรือยิงไปข้างๆอย่างนี้แต่ track light คือจะเป็นอย่างนี้พี่โค้ดเป็นรางคือมันจะเป็นสายไฟอยู่อันเดียวแล้วพี่โค้ดจะเติมนี้กี่อันกันไปก็ได้ที่เนี่ยขายอยู่จาก 1,900 เหลือ 1,575 มีประกันไหมครับ
มีค่ะตัวนี้ของเรารับประกัน1ปีค่ะ
1ปี
ใช่ค่ะลูกค้านำมาเคลมที่สาขาได้เลยค่ะตัวนี้ก็ track เหมือนกันค่ะแต่ว่ารูปทรงอาจจะแตกต่างกันไปค่ะ
ถ้าเป็นอันนี้จะถูกลงไปอีกอันนี้เหลือ500
ถามหน่อยได้ไหมครับข้างบนมีอะไรอะครับ
ด้านบนก็จะเป็นพวกไฟช่อค่ะคุณลูกค้าพวกไฟช่อคลาสสิก modern แล้วก็จะเป็นพวกสไตล์ loft อะค่ะ
ผมชอบคำว่าสไตล์ loft เดินไปดูกันหน่อยไหม
ไปดู
นี่คือโคมไฟที่อยู่หน้าบ้านผมได้มันน้อยดีแต่มันสวยดี
แล้วไม่ได้มีแบบน้อยแต่มากมีมากแต่มากมากก็มี
อันนี้ก็เป็นแบบกลายเป็นฝั่งยุโรปแล้ว
3,340
ตัวนี้ราคาไม่รวมหลอดนะคะ
อันนี้ใช้ E14 เขาจะมีบอกด้วยนะครับเวลาคุณหารายละเอียดคุณดูก่อนเลยว่าคุณอยากได้ยังไงอะไรอย่างนี้
พวกคุณความรู้เรื่องบ้านคุณตึ๊บมากเลยว่ะถ้าเป็นผมผมไม่รู้เรื่องนะผมต้องมาที่บุญถาวร Lighting Center เท่านั้น
แล้วเขาจะมีพนักงานแบบนี้มาแนะนำให้เราอันนี้น่าจะเหมาะกับบ้านครับ
อันนี้ถ้าเกิดห้อยเยอะๆผมว่าโอเคราคาดีมาก380
ราคาเต็มคือ550 บาทวันนี้เป็นคลิปลักษณะซื้อของเข้าบ้านจริงๆก็เลยอาจจะ real ไปหน่อย
โอ้โหอันนี้ดูเป็นไทยๆนะแต่ว่าเป็นแบบร่วมสมัยผมไม่รู้อาจจะถูกอาจจะผิดนะแต่มันรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้เหมาะกับบ้านที่เชียงใหม่บ้านมีน้อยคุณอ่ะ
อย่าใช้คำว่าเมียน้อยสิครับใช้คำว่าผู้ช่วยภรรยาได้ไหมฮะ
โคมไฟสวยค่ะนี้นะครับนี่คือราคาแบบคนเอื้อมถึงนะครับเนี่ยเอื้อมถึง อย่างผมนี่เอื้อมไม่ถึงนะฮะ เก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวมาใหม่
อ๋อน่ารักอันนี้
อันนี้ผมว่าบอกกับลูกคุณ
เฮ้ยโคมไฟ L
โอ้
850 บาทหมุนได้
และโซนนี้จะบอกเป็นโซนของ Light Mode ซึ่ง Light Mode ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ของบุญถาวร
จุดเด่นของ Light Mode ผมดูแล้วกับ Max Light คือราคาแบบ
ยังไง จับต้องได้เนาะราคาจับต้องได้จริงๆอันนี้บอกกับบ้านคัดนะ
ใช่
จริง
หันหน้ามาหน่อยดู art ขึ้นมาเลยดูดิ
ใครก็เป็นเจ้าลัทธิได้ เพียงแค่ใช้ไฟ8ดวงเท่านั้น
อันนี้คือราคาชิ้น center 1,290 บาทคือเดินมาเพิ่มหนึ่งถ่ายต่อนะครับผมเล่นเกมโชว์เลยคุณผู้ดูคิดว่าอันนี้กี่บาท
มีอะไรบ้างพี่โค้ดบอกก่อน
โคมไฟแป้นแท่นทั้งหมด
ที่ชาร์จ
ชาร์จ
ที่ชาร์จ
USB
ด้วย
USB
ที่วางของ
วางของอ่ะ5 4 3 2 1หมดเวลาครับ 1,040 บาทครับ
ผมว่าอันเนี้ยเหมือนแบบเวลาคุณไปโรงแรมอะแล้วมันอยู่ตรงหัวเตียง
ก่อนคุณแต่งบ้านนะคุณจะซื้อไฟคุณมาบุญถาวร Lighting Center ก่อนที่เดียวครบจบทุกอย่างจริงและที่ผมว่าน่าจะเป็นจุดเด่นอันหนึ่งของ Light Mode อ่ะคือจะมาพร้อมที่ชาร์จ USB ป่ะฮะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็คือมีที่ชาร์จ USB ด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นการที่เรา DIY โคมไฟเอาเองค่ะ ก็คือมีฐานแล้วก็ตัวหัวไฟอะค่ะ แยกกัน เพื่อเราสามารถ
อ๋อ
DIY ได้เอง
300 บาทโดยที่แยกนะด้านล่างเนี่ย150ไอตัวหมวกไฟตรงนี้อีก 150ถูกไหมมาประกอบกันเพิ่มความเป็นบ้านสายทองในตัวคุณได้ผมว่าผู้ใหญ่ชอบไฟประมาณอย่างนี้
อีก 150 ใช่ค่ะ
คือบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านแบบมินิมอล ถ้าสมมติว่าต้องเลือกไฟสักช่อหนึ่งจากแถบเนี้ยเอาไปอยู่ที่บ้านผม คุณว่าอันไหนเหมาะสุด
ต้องบอกนี่ชอบแบบเตี้ยนะ
นี่อันนี้อ่ะ
อันนี้เหมาะอันนี้น้อยน้อย
อันนี้พอได้
แต่เป็นบ้านผมคงจะมาตัวนี้เพราะเข้ากับสีดำมันมีเฉดดำอยู่
อ๋อ
บ้านคุณได้บ้านคุณได้ต้องบอกว่ามีโคมไฟและหลอดไฟให้เลือกหลากหลายแบบมากเลยนะมีครบทุกสไตล์นะให้เลือกเลย
ดี
แล้วถ้าเป็นอันใหญ่ๆเหมือนในรูปอย่างนั้นนะครับมีป่ะครับ
มีค่ะ จะมีอีกโซนหนึ่งค่ะ
ฮะมีอยู่ครับ
ใช่ มีค่ะ
โซนนี้เป็นอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นไฟคลาสสิกนะคะ เป็นตัว Max Light Set ของเราค่ะ มีชุดโคมไฟตั้งพื้น 1 ตัวแบบนั้นค่ะ แล้วก็จะเป็นโคมตั้งโต๊ะ 2 ชิ้นค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดนี้จาก 2,990 นะคะ ลดเหลือ 2,390 บาทค่ะ
เดี๋ยว1 2 3 อันเอ้าใครดูไลฟ์อยู่ตอนนี้รีบจองกันนะครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นพวกไฟช่อแบบคลาสสิก
เอ้ยนี่เหมาะกับบ้านคุณ
23,450
สมน้ำสมเนื้อ
ต้องบอกกันนี่สี่คนโอบนะเพราะนั้นราคามันก็อาจจะเยอะหน่อย
คลาสสิกแต่ก็ไม่ได้เก่าเกินไปอ่ะ
เรียกว่า contem แล้วกันอันนี้แบบดูร่วมสมัย
น้องๆอาจจะงง Contem คืออะไร Contem คือไอ้เกมที่เป็นทหารยิงปืนอาจจะเก่าหน่อย
ใช่
คือจะบอกคุณผู้ชมว่าไฟในบ้านเนี่ยสำคัญมากถ้าจัดไฟดีๆบ้านคุณจะสวยขึ้นแบบ 200% เลย
ยังไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เสือร้องไห้ปะครับเนี่ย
ครับผมสวัสดี
ครับว่าไงครับ
ผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ติดตามตลอดเลยเฮ้ยผมเห็นรูปบ้านพี่คัทอยู่ใช่ไหมครับที่แชร์ใน Facebook ใช่ไหมครับผมว่าเหมาะกับโคมไฟสไตล์นี้ครับพี่
อ๋อฮะ
โอ้
อ๋อเหรอ
ดูหน่อยดูหน่อย
ดีดีน้องแฟนคลับเสือร้องไห้เหรอ
ใช่ครับผม
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรเรา
ออสฮะ
ออส
ครับเอาชื่อพ่อมาเล่นด้วย
เล่นด้วย อันนี้ก็ดีนะ
อ๋อโอ้อันนั้นก็สวยว่ะ
ดีนะอันนี้
สวยเลยอันนี้หมดแล้วชั้น2มีอีกไหมครับ
มีชั้น 3 ที่เป็นไฟคริสตัลค่ะ
ไปดูไฟชอบไฟคริสตัลหน่อยชั้น3
แต่พอขึ้นมาชั้น3เนี่ยจะเห็นได้ว่าน่าจะเป็นโคมไฟสำหรับบ้านใหญ่ๆคฤหาสน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่แบบมีโถงสูงๆหน่อยอะค่ะ ใช้พื้นที่หน่อย
เพราะถ้าเป็นบ้านผมโทษนะพื้นเดินชน
เดินชน
อันนี้แก้วหรือคริสตัลครับ
เป็นคริสตัลค่ะ
อุ้ย
พอเป็นคำว่าขายตัวโชว์นี่คือแสดงว่าอันนี้มีแค่ตัวเดียว
ใช่ค่ะ มีแค่ตัวเดียวค่ะ
ปกติตัวโชว์ที่เคยซื้อเท่าไหร่
7,500ก็โคมไฟเนี่ยแหละก็โคมไฟเนี่ยแหละโคมไฟเนี่ยแหละ
โคมไฟโคมไฟ คุณว่าหลังคาบ้านต้องสูงขนาดไหนวะมีโคมไฟเนี่ย
อันนี้ใครเป็นเจ้าของประภาคารก็น่าจะซื้อไว้แหละเดาไหมอันนี้เท่าไหร่ 8-9 หมื่นอะ
100,000อะ
120,000
15,000
15,590 บาท
แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่คริสตัลใช่ไหมครับ
ตัวนี้ก็เป็นคริสตัลค่ะ แต่ว่าอีกเกรดหนึ่ง
เฮ้ยแต่อันนี้ก็สวยว่ะ
3 คนอันนี้กี่บาท
อ่ะ 20,000 อ่ะ
30,000
30,000
15,000
เหมาะสำหรับผู้มีอันจะกินที่ใช้เงินอย่างแบบสมเหตุสมผล
อันนี้สวยเลยอันนี้คือล็อบบี้โรงแรมใหญ่ๆเลย
ตัวนี้เป็นงานหัตถกรรมนะคะ จากภาคเหนือ ตัวนี้จะต้องสั่ง pre-order ค่ะ
อ้าวทายตัวนี้เท่าไหร่
5 หัวนะรวมกันทายครับ
ทางคุณ Eddy ที่บูธของ Max Light ครับ
100,000
ส่วนทางนี้ครับของ Light Most ครับคุณโค้ด
120,000ครับ
และคำเฉลยนะครับ 45,100 บาทครับ
อันนี้แนว Hunchback of Notre Dame ไม่ใช่โอ้
42,000
ย
ใกล้เคียงกัน
นี่อันนี้ผมชอบเลย
18,000
ไอ้จ๋าเจ้าสัวว่าไงเจ้าสัวว่าไง
ไอ้เจ้า และอังที่อยู่ในสวนแล้วก็500,000
โทษนะฮะมันคงไม่ได้หลักพันบาท 2,000 หรอกแต่มันต้องดูสิ่งที่ได้ด้วย
ถ้าเทียบกับสิ่งที่ดูมานะ
ตัวนี้ก็เป็น handmade ป่ะครับ
ใช่ค่ะ สั่งผลิตจากเชียงใหม่เหมือนกันค่ะ
แล้วถ้าอย่างนี้เราซื้อปุ๊บมีของเลยไหมฮะ
มันจะมีทั้งตัวที่มีสต็อกและไม่มีสต็อก ถ้าตัวที่มีสต็อกอะค่ะ ก็คือสามารถรับกลับไปได้เลย แต่ถ้าตัวไหนที่ไม่มีสต็อกตัวนี้คุณลูกค้าต้องสั่งผลิตก็คือ 3 สัปดาห์ถึง 1 เดือนค่ะ ใช
โอเค
่
เป็น pre-order ไป
ใช่ค่ะ
แต่ไม่นานนะเพราะว่านี่งานบางชิ้นเป็นหัตถกรรมนะ
ส่วนอันนี้ครับทางน้องบอกมาว่าได้รับความนิยมอย่างสูงในการซื้อไปถวายวัดอันนี้เรื่องจริงซึ่งดูจากทรง
ก็เหมาะ
ราคาคือ 37,840 บาทครับ
ราคาดี
และนี่คือโคมไฟที่แพงที่สุดของที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สังเกตเวลาเดินมาเนี่ยบางตัวรายละเอียดจะดีบางตัวอาจจะใหญ่แต่รายละเอียดไม่เยอะเท่าแต่ตัวนี้รายละเอียดดีมากอันนี้เป็นของ Import หรือของ
ตัวนี้ import ค่ะ
Import ใช่ไหมถ้า Import นะผมว่าสัก
นำเข้าค่ะ
400,000
คิดเหมือนกัน 400,000
400,000 ครับ
ผมว่าตัวนี้ประมาณ 500,000 ราคาของโคมไฟที่แพงที่สุดในบุญถาวร Lighting Center ตัวนี้กี่บาทครับ
อยู่ที่ 199,990 บาทค่ะ
อันนี้ราคารถใช่ไหมฮะ
ตัวนี้เป็นราคาปกติยังไม่รวมราคาโปรโมชั่นค่ะ
โปรอะไรครับช่วงนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นโปร Buy Thank Sale ค่ะ ก็คือ
ให้คุณแป๊บนึงคนดูไม่เห็นภาพมา Eddy เชิญนัดหยิบมาหน่อยหยิบมาหน่อยหยิบมา
สำหรับโปรโมชั่นบุญถาวร Lighting Center นะคะ ตอนนี้จะเป็นโปร Buy Thank Sale ค่ะ ก็คือคุณลูกค้าช็อปสินค้าครบ 15,000 บาทนะคะจะรับส่วนลด 450 บาทค่ะ แล้วก็ช็อปครบ 30,000 บาท รับส่วนลด 1,500 บาทค่ะช็อปครบ 50,000 บาท รับส่วนลด 3,500 บาทค่ะ ยังจะมีในส่วนของตัวที่เลือกรับส่วนลดนะคะ หรือจะเป็นของสัมมนาคุณก็ได้ อันนี้เลือกเอา tier เริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 100,000 บาท รับส่วนลด 8,000 บาทค่ะ หรือจะเป็น Smart Samsung TV 43 นิ้วค่ะ แล้วก็ช็อปครบ 150,000 บาทค่ะ รับส่วนลด 14,000 บาท หรือจะเลือกรับเป็น iPad Wi-Fi ก็ได้นะคะ แล้วก็
Gen 7 ด้วย
ช็อปครบ 250,000 บาท รับส่วนลด 26,000 บาทค่ะ หรือสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทค่ะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะยังไม่หมดค่ะ ก็จะเป็นตัวโปรโมชั่น on top ของเรานะคะ ก็คือตัวนี้ซื้อสินค้าในกลุ่มของ Max Light แล้วก็ Light Most ค่ะ ครบทุกๆ 5,000 บาท จะรับส่วนลดทันทีเลย on top 200 บาทค่ะสำหรับโปรโมชั่นก็จะเริ่มตั้งแต่ 1 กันยายนถึง 31 ตุลาคมค่ะ
มีหน้าเชียร์มาซื้อบุญถาวรจัง
เอาดีจริงๆนะนี่ดีจริงๆพวกคุณซื้อกันน่ะคุณรวมกันน่ะ 250,000 นี่คุณได้ทองเลยนะ
ของผมที่ไปดูมาก็ตอนนี้บ้านผมใช้อยู่ประมาณ140,000แล้ว
140,000นี่บวกอีก 10,000 ก็ได้
10,000 ค่ะใช่
iPad แล้วนะ
เฮ้ยคุณเห็นไหมตึกใหญ่ๆ3ชั้นแต่เป็นบุญถาวร Lighting Center ไม่มีสินค้าอื่นจริงนะคุยกันเรื่องไฟ
ไฟอย่างเดียว
มีแต่ไฟ
อย่างเดียวถึงมีมากถึงกว่าหมื่นรายการ
และที่นี่เขาก็ให้คำแนะนำด้วยนะเกิดคุณมาแล้วแบบเฮ้ยเราจะซื้ออะไรไม่มีความรู้มาถามที่นี่เขา
ขอบคุณทางนี้ก่อนขอบคุณมากนะครับสำหรับความรู้วันนี้
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับความรู้นะครับผม
นี่คือตอนแรกของซีรีส์การเปิดบ้านของคุณนะบางทีคอนเทนต์เปิดบ้านเขาต้องรอบ้านเสร็จถูกไหมถ้าคอมเมนต์มาเยอะเดี๋ยวเราไปบ้านคุณเลยเอาแบบไม่เสร็จเลยไหม
ผมจะไปชี้ให้ดูว่าทำไมบ้านผมถึงช้าขนาดนั้น
เอาไหมแฮชแท็ก
โอ้
เปิดบ้าน Eddy ถ้าเยอะปุ๊บไปเลย
ไป ก็ต้องไปดูทั้งที่ยังไม่เสร็จแหละเพราะตอนนี้งาน late แบบ late
วันนี้ก็เรียบร้อยก็ขอบคุณพี่ๆบุญถาวรนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ด้วยเนาะสนุกมากเลย
เดี๋ยวผมจะลงไปช้อปปิ้งต่อเพราะว่ายังไงก็ต้องซื้อสวิตช์สีดำกับไอ้ที่แบบมีพอร์ต USB
เยี่ยมเลย
ผมไม่ได้แต่งบ้านแต่ผมก็ยังอยากมาซื้อ
พอนัดอยู่บ้านเขาไม่แต่งบ้านเขาแต่งหญิงอย่างเดียว
กูจะปฏิเสธก็ไม่ได้มีคลิปออกไปแล้ว
ลากันไปด้วยภาพของการแต่งหญิง Natty อีกรอบครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อยากว่า
ชิงตึงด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 ึงตึงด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 ึงชิงชิง
ตึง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 
ตึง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 